ดหน้าให้ มันก็คือประโยชน์ของกรรไกรนะคะแล้วก็ไปสอนรุ่นพี่ไปด้วย เอ้ยประโยชน์ของมีดโกนตรงก็คำตอบมันไม่มีอะไรของมัน เมื่อกี้หยิบตรงไหนวะ เดี๋ยวคิดเองขี้เกียจแต่งงานอ่ะอันนี้มันหนาขึ้นเราก็มาโกน ปกติมันต้องใช้ตัวเดิมเป็นตัวแต่ง
0.5หรอคะอาจารย์
ใช่
ไปวัดเรื่องอะไร
12 13นี่แหละ
แต่ไม่ชอบตรงนี้เออแต่
ก็คือถ้าสมมุติว่าที่จะเล่นนะก็มาเล่นตรงเนี้ยตรงอื่นก็กัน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 ไปให้เสร็จนะคะแล้วก็มาแต่งตัวนี้ตัวเดียวเลย
แต่ต้องฝึก
ข้างบนก็ไม่ต้อง
เราต้องฝึกแยก เฉดให้ออก
ไม่ใส่ลองใส่
คือ เดี๋ยวก่อนพี่วิทย์ก็มั่วมากี่ปีกว่าเราจะได้กันเนี่ย
ก็หลายปีอยู่
พี่วิทย์เพิ่งจะเก่งมาไม่กี่ปี
ประตูเปิด
ไม่เอา
ฝึกมา 5 ปีเพิ่งจะเก่ง
ฮะ
ฝึกมาแล้วเราเพิ่งเก่งปีนึง
อาจารย์เอา อมลมออก
นี่ก็พัก หลายอย่างแล้วก็ดูงานดูอะไร
อาจารย์แล้วถ้ากันหน้านี่น้ำหนักมือมันต้องเบากว่ากันหนวดกับกันขอบไหมอาจารย์แค่แตะแตะใช่ไหม
ใช่ลาก
แค่แตะแล้วก็ลากเบาๆ
ขูด ขูด ส่วนใหญ่ก็จะขูด
ไม่ต้องลงน้ำหนัก
ทีนี้ว่าถ้ากันหน้านะคะมันก็ต้องแต่งคิ้วแต่งอะไรเป็น
เดี๋ยวเล็บดำเดี๋ยวหนัง
กันหน้ามันต้องแต่งคิ้วแต่งอะไรเป็น
แต่น้ำหนักต้องเบากว่ากันขอบกันหนวด
พอแล้วเหรอ
ต้องเบากว่าเยอะเลยใช่ไหมอาจารย์คือปล่อยตัด
ใช่ถ้า เราเน้นขูดให้มันออกไม่ได้เน้นจริงจัง กันหน้าเนี่ยไม่เน้นจริงจังแต่ว่าน้อย
คือกันขนอ่อนเป็นพิธี
นะคะแล้วก็แป้งนี่นะคะที่เขาไว้สำหรับ
พอ
รูปๆนี่ก็คือเราจะได้รู้ว่าตรงไหนทำแล้วตรงไหนยังไม่ทำนะคะแต่บางทีลูกค้าก็บอกไม่เห็นปะแป้งเลยก็ไม่ต้องปะก็ได้เพราะเราวนแล้ว
อืม อ
เราก็จะวนจากส่วนืนี้ไปนี่ละนะแล้วก็มีหูอะไรนะ
ม
อันนี้คือประโยชน์ของมีดโกนนะคะพลิกกันไปถึงไหนแล้วเนี่ยดูกันซะเพลินเลย
อืม
นะ
มา
วางนี้
มา กันเปิด
คนละแผล
นี่เหลือแถบง่ายเอาไว้ให้นะเนี่ย เหลือแถบง่ายเอาไว้ให้
คนละแผลใครก่อนเลย
ไม่ยังลง
ลองดูนะแถบนี้แถบง่าย
ไปลงลูกโป่งก่อนเลย โป้งโป้งโป้ง
ได้หมดได้หมด ได้หมดนะคะ
บ่านั่งเสียวเลย
แล้วก็จะบอกความลับให้ว่า มีดโกนนี่นะคะเป็นเร็วมากกว่าแบตเตอรี่กับหวีอีก ไม่ได้ยากเลยนะคะ2 วันถ้าถูกจริงจังเป็นเลย
เป็นฟันหนู
มันอยู่ที่ใจ
มันจริงเหรอจริงเหรอไปลองดู
แต่ไม่ใช่
ถ้าใจกล้านะ
ฮะ
นู่นใบมีดของเธอของเขาอยู่ไหนนั่นน่ะไปลองดูไป
เรียนก็
ไป
ไม่ใช่
วิทย์ไปลองไป
แบบไม่ใช่แบบ
เพราะวันนี้ก็ลองหมดแล้ว
อ่ะ